ช่วงเวลาแห่งความบันเทิงต่อไปนี้ คณะเกศทิพย์ขอเสนอ นิยายชีวิตสนุกสนานครื้นเครง ไปกับเพลงเพราะเพราะ จะบทประพันธ์ของมุทิตา
จะรัก ก็รีบรัก อย่ามัวแต่ชักแต่ช้า จะรัก ก็เข้ามาจะมัวสบตาและฉันอยู่ทำไมอย่ามัวสบตาและฉันอยู่ไกลๆ
แสงตะวันเจิดจ้า ทำให้โลกสดใส คุณความดีก็จะลงโลก
ลวงตาเคยมาตามหัวใจ
ให้งดงามเชกเช่นเดียวกัน
เพียงปังคราใด
หญิงสาวนางหนึ่ง
รู้ใจด้วยตา
สดสวยเจิดจ้าดังแสงตะวัน
เธอแอบมองจ้องมาว่าพี่
และมีคุณงามความดีประดับจิตใจ
ที่แท้ท่าดีแต่พี่ไม่เข้าท่า
ทว่า หล่อน ยากจนเข็นใจ
พอฉันเพลอก็ชะเง้อแอบมอง
จึงเป็นที่ดูถูกจากชนชั้นสูงบางคน
พอสบตาน้องไงต้องหลบหน้า
หญิงสาวต้องต่อสู้ ฟันฝ่ากับอุปสรรคนานับประการ
แล้วอย่างนี้ กี่ปีเล่านะ
เพื่อจะพิสูจน์ให้ประจักษ์ในคุณค่าของตัวหล่อนเอง
ถ้ารู้ไม่กล้าก็อย่ามาจังกัน
หล่อนดีขนาดนี้
จะรัก
เจิดจ้าราวแสงตะวันสักขนาดนั้น
ก็รีบรัก อย่ามัวแต่ชักแต่ช้า
จึงเป็นที่หมายปองของชายทั่วไป
จะรัก
ดังนั้นโปรดอย่าชักช้า
ก็เข้ามา จะมัวสบตาและฉัน
ถ้า จะรัก
อยู่ทำไม
ก็รีบรัก
มัวสบตาและฉันอยู่ไกลๆ
แม้แต่ในความฝัน คุณหญิงก็ยังตามมาทำร้ายจิตใจของเธอนะ ตะวัน อย่าร้องไห้เลยนะ วันนี้เป็นวันดีของเรานะ อย่าลืมสิ หรือว่าลืมซะแล้วว่าวันนี้เป็นวันอะไร วันนี้เป็นวันเข้ารับปริญญาของเรานะตะวัน ทำใจเถอะนะตะวัน เธอก็ทำมาได้หลายวันแล้วนะ เธอทำได้แล้ว ก็อย่าหวนไปเสียอกเสียใจมันเลย ครูชาตินะยังชมว่าเธอเก่งเลย เธอเข้มแข็ง แล้วเธอก็เป็นคนอย่างนั้นนะตะวัน เก่งและเข้มแข็ง เธอต้องไม่ยอมแพ้โชคชะตานะตะวัน เธออาจจะพ่ายแพ้ในเกมรัก แต่เรื่องงาน เธอกำลังชนะนะ เธอกำลังเป็นนักร้องดัง เธอขึ้นมาเทียบชั้นกับยายสิริกัลยาได้แล้วอ่ะ แล้วไม่แน่นะ ต่อไป เธออาจจะกลายเป็นนักร้องที่มีระดับ มีระดับกว่ายายนั่นก็เป็นได้นะ เธอต้องทำให้ได้นะตะวัน เธอต้องทำได้ เออนั่นแหละ ปาดน้ำตาทิ้งไปเลยนี่ ไปอาบน้ำนะแล้วก็เตรียมตัวไปมหาวิทยาลัยกัน อ๋อ เราต้องไปแต่งหน้าทำผมก่อนนี่นา เออเร็วเข้านะเดี๋ยวจะสายวันนี้เราจะแต่งครุยบัณฑิตแล้วนะเราจะเป็นบัณฑิตแล้ว เพื่อนๆเราอยู่ตรงไหนนะเนี่ยตะวัน
แล้วเธอนัดไว้แถวไหนล่ะ
ก็แถวๆหน้าตึกอธิการนี่แหละ นัดว่าจะมาถ่ายรูปกันน่ะโอ๊ยแล้วทำไมยังไม่เห็นมาเลยสักคน
นี่
หืม
เออคือ
นี่อย่าทำหน้ายุ่งยากลำบากใจเพื่อนอีกแล้วนะเธอ
จัน ฉันขอโทษ
อืมยิ้มสิจ๊ะฉีกยิ้มไปเลยนี่ตอนนี้นะเธอนะเป็นดาวเด่นของมหาวิทยาลัยแล้วนะไม่ใช่บัณฑิตโนเนมอีกต่อไปยิ้มสิจ๊ะนี่เดี๋ยวเกิดช่างภาพนักข่าวไม่เห็นน่าจะว่าไงอะ
ฉันไม่ดังถึงขนาดนั้นหรอก
คุณทันตะวันครับเอ่อยิ้มหน่อยครับ
กันเลยนะฮะ ครับยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยฮะ
นั่นไงตะวันพูดถึงนักข่าวนักข่าวก็มาเลย
โพสท่าสวยๆหน่อยนะครับ นี่หันหน้ามาทางนี้หน่อยนะครับ
อืม
ขวาครับขวา
เอ่อเอ่อซ้ายครับซ้ายซ้ายครับ
อุ้ย
ยุ่งยากจริงๆเลยเดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวขวาเฮ้ยเราถอยออกมาดีกว่า
จันถ่ายด้วยกันสิ
เฮ้ยฉันไม่ใช่ดารา
ถ่ายด้วยกันก็ได้นะครับเพื่อนสนิทคุณทันตะวันไม่ใช่เหรอครับ
ใช่ใช่
ค่ะเพื่อนสนิทแนบแน่นเลยล่ะค่ะ
เอองั้นขอถ่ายด้วยกันนะครับเอ่อกอดกันหน่อยครับเออนั่นแหละครับนั่นแหละเอ่อแก้มชิดแก้มหน่อยนะครับเออชิดเลยครับ
ครับครับครับ อ่าชี้เลยชี้เลยชี้เลย
อย่างนี้เหรอคะอุ้ย
อุ้ยดี
เขินจังเลยค่ะ
โอ้น่ารักจังเลยครับ
ไม่ต้องเขินครับ
นี่ตะวันยิ้มสิยิ้ม สวยไหมคะ
โอ้สวยครับ
เออสวย
เนี่ยสวย
สวยสวย
สวยครับ
ไหมคะ
สวย
เออซ้ายครับ
โอ๊ยนั่นไงพี่ตะวันโอ๊ยเร็วเข้าเข้าไปขอลายเซ็นกันเถอะแล้ว
ไปเร็วไปเร็ว
ไปดิ
ตะวัน ผมแทบจะเข้าไม่ถึงคุณซะแล้วสิ อยากจะช่อดอกไม้ไปให้ แสดงความยินดีกับคุณ แล้วก็จันทนี แต่ว่านักข่าวก็มารุมถ่ายรูปคุณกันตั้งหลายคน แล้วนั่นกล้องทีวีก็มาทำข่าวอีกด้วย พวกนักศึกษารุ่นน้องก็กรูกันเข้าไปขอลายเซ็น ตะวัน ในที่สุด ตะวันก็ได้กลายเป็นนักร้องที่ประสบความสำเร็จแล้ว
ครูชาติค่ะ
อ๋อแก้วแก้วนั่นเองอะ
มายืนซุ่มดูอะไรอยู่เหรอคะเนี่ย
อ๋อก็
เออพี่ตะวันคะขอลายเซ็นหน่อยค่ะ
ขอถ่ายรูปด้วยค่ะ อ๋อ ตะวันอยู่ตรงนี้นี่เอง
แก้วเข้ารับปริญญาพร้อมตะวันชนะ
ค่ะนี่ก็เพิ่งจะชิ่งออกมาจากกลุ่มของคุณแม่ค่ะกำลังเดินตามหาจันทนีกับตะวันอยู่พอดี
ครูชาติยายแก้ว
อ้าวยายจานเห็นเราแล้วล่ะค่ะครู
ครูชาติสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ครูชาติมาด้วยเหรอคะเนี่ย
ต้องมาสิครับ มาแสดงความยินดีกับตะวัน
แล้วกับจันล่ะคะครูไม่ดีด้วยเหรอ
เออแสดงความยินดีสิจัน นี่ไง ผมเอาดอกไม้ให้ทุกคนนั่นแหละนี่ครับของตะวัน
ขอบคุณค่ะ
และนี่ของจันทนี
อุ๊ยขอบคุณค่ะ
แล้วก็นี่ของแก้ว
ว้าวมีของแก้วด้วยเหรอคะเนี่ย
มีสิครับ ผมมีทุกคนแหละครับ น้ำใจน่ะ
อุ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณมากดอกไม้สวยจังเลยกุหลาบเหลืองแก้วชอบซะด้วยสิ
คุณหญิง
อะไรตะวันเฮ้ยมองอะไรอ่ะ อุ๊ยนั่นแก้วแม่เธอกำลังเดินมาทางนี้อ่ะ เราทำไงกันดีอ่ะเราจะทำไงกันดีอ่ะ
คุณหญิงกรุณา กำลังเดินมาทางที่เรากับกลุ่มเพื่อนๆกำลังยืนสนทนากันอยู่ ท่าทางของท่าน ดูเหมือนจะไม่พอใจที่เห็นแก้วอยู่กับเรา
ทำไงดีอะยายแก้วแม่เธอมา
ต้องไปตื่นเต้นหวาดเสียวกลัวอะไรกันยายจัน
โอ้ยก็แม่เธอไม่ชอบขี้หน้าพวกเราอ่ะเดี๋ยวท่านเกิดมาด่าว่าเราเล่า
ฮะ เนี่ยมันมหาวิทยาลัยนะจ๊ะคุณแม่น่ะท่านรู้จักกาลเทศะหรอกหน้าตัวเอง
นี่หรือคุณหญิงกรุณาแม่ของแก้ว ที่เขาพูดกันว่าท่านดุนักเจ้าระเบียบนัก เพิ่งเห็นตัวจริงก็คราวนี้เอง มาดผู้ดีแท้ เนียบตั้งแต่หัวจดเท้าเลยจริงๆ
ยายแก้วนึกแล้วเชียว ว่าต้องเรียกมาหาเพื่อนชั้นต่ำนางตะวัน <laughs> ท่านเป็นยืนเด่นเทียบชั้นกับลูกสาวคุณหญิงกรุณาชนะ
คุณแม่
ยายแก้ว เพื่อนแม่หลายคนนะ กำลังรอถ่ายรูปกับเราอยู่นะ
โอ้ยทำไมเพื่อนคุณแม่มากมายจังเลยล่ะคะ มากซะจนแก้วไม่มีเวลามาถ่ายรูปกับเพื่อนๆเลย
เราจะเห็นเพื่อนของเราสำคัญกับเพื่อนมีระดับของแม่หรือไงฮะยายแก้ว
โอ้ยเนี่ยงานรับปริญญานะคะคุณแม่คุณแม่ยังยกเอาระดับชั้นเข้ามาในงานด้วยเหรอคะเนี่ย
ยายแก้ว
อยากจะหัวเราะจัง ยายแก้วกล้าพูดอย่างนี้กับแม่เชียวเหรอเนี่ย
เออมันนึกเลยนะว่า แก้วจะกล้าต่อปากต่อคำกับแม่ของตัวเองได้ เด็กสาวคนนี้มีความกล้าจะไม่น่าเชื่อเลยจริงๆ
ลูกนะลูก มันกล้าฉีกหน้าแม่ของตัวเองได้ลงคอ ช่างทำได้นะยายแก้ว คอยดูเถอะ กลับไปบ้านแม่จะเล่นงานให้หนักสักครั้งหนึ่ง <laughs> นางตะวัน เพราะแกเถอะ แกทำให้ลูกชายและลูกสาวของฉันน่ะกระด้างกระเดื่องต่อฉัน เพราะแกเป็นต้นเหตุแท้ๆดีแล้ว ฉันจะต้องทำให้แกเจ็บปวดซะบ้างนางตะวัน
เอ๊ะ ยายคุณหญิงไม่พูดอะไรละ แต่เปิดกระเป๋าถือใบละห้าหมื่นได้ละมั้ง เปิดแล้วก็หยิบซองอะไรออกมานะ อุ๊ย ซองสีชมพู
แม่ตะวัน ฉันเจอเธอวันนี้ก็ดีแล้วนะ จะได้แจกการ์ดงานแต่งของลูกชายฉันซะเลย
คุณแม่ มาแจกตอนนี้ทำไมกันคะเนี่ย
การแต่งงาน เป็นงานแต่งของคุณปราด คุณพระช่วย ใจของเรามันสั่น มันหวิว
โธ่ตะวันหน้าคุณซีดช่างน่าสงสารจัง
เออ
ตะวัน
ตะวัน
สมน้ำหน้า แหมถึงกับเซชนะพอเห็นการ์ดแต่งงานของตาปราด การ์ดนี่แหละไม่ได้ประกาศความพ่ายแพ้ของแกและนางตะวัน
คุณแม่ คุณแม่ไม่ได้ทำแบบนี้ มาแจกการ์ดในวันนี้ทำไมคะ
ทำไม จะให้ฉันแจกที่ไหนล่ะและแจกวันไหน ปกติฉันกับแม่ตะวันน่ะก็ไม่ได้เจอกันได้อยู่แล้วนี่
ถ้าอย่างนั้นก็ยิ่งไม่สมควรแจกถ้าคุณแม่คิดว่าไม่ได้สนิทสนมกับตะวัน
ใครว่าไม่สมควรยายแก้ว แม่คนนี้นะฉันยิ่งว่าสมควรจะแจกด้วยซ้ำปะ เพราะจะได้ให้เขารับรู้ว่าลูกชายของฉันน่ะกำลังจะเข้าพิธีแต่งงาน แม่ตะวันจะได้ตัดใจไม่เข้ามาวุ่นวายกับชีวิตของตาปาดต่อไปไง
ดิฉัน ดิฉันไม่ ไม่คิดว่าจะเข้ามาวุ่นวายกับชีวิตของคุณปราดนะคะ
เธอไม่ต้องมาแก้ตัวนะแม่ตะวัน เธอนั่นแหละรู้ดีกว่าใครๆว่าเธอน่ะคิดจะจับลูกชายฉัน หวังถีบตัวเองให้สูงส่ง แต่เธอก็หวังมากเกินไปนะ กานะนะแม่ตะวันสีของมันดำสนิท แม้มันอยากจะเป็นหงส์ที่บินหาขนหงส์มาแซมสักเท่าไหร่ก็ตาม แต่มันก็ยังปกปิดขนสีดำสนิทของมันไม่ได้ กามันก็คือกานะแม่ตะวัน ไม่วันจะกลายเป็นหงส์ไปได้หรอกจงสังวรให้จงดีด้วย
คุณแม่
เรารับไม่ไหวแล้ว เราเก็บกลั้นน้ำตามาหลายวัน เราทนไม่ไหวอีกต่อไปแล้ว ฉัน ฉันไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยตะวันตะวัน
วันนี้นะคะที่มหาวิทยาลัยชื่อดังย่านรังสิตนักร้องสาวที่กำลังโด่งดังทานตะวันจันทรา
เออคุณแม่ขาเข้ามาดูข่าวทีวีแล้วคุณแม่มาเร็วๆเข้า
กำลังจะเข้ารับปริญญาตรีจากคณะบริหารธุรกิจก็เกิดมีอันเป็นไปต้องหมดสติในระหว่างที่กำลังอยู่ในกลุ่มเพื่อนๆ
เออไหนไหนข่าวอะไรลูก
คุณแม่ดูก่อนค่ะเดี๋ยวค่อยคุยกัน
หลังจากหมดสติแล้วเพื่อนๆก็ได้พากันปฐมพยาบาลจนฟื้นคืนสติขึ้นมาได้นะคะ จากนั้นจึงพาเข้าไปในห้องรับปริญญา นางสาวทานตะวันจันทราก็ได้เข้ารับปริญญาตามปกติไปแล้วนะคะ ส่วนสาเหตุที่ทำให้นางสาวทานตะวันจันทราต้องถึงกับเป็นลมไปนั้น เรายังไม่ได้รับรู้จากปากของนักร้องสาวเอง แต่ก็ได้มีข่าวร่วมถึงหูนักข่าวว่า สาเหตุที่ทำให้นางสาวทานตะวันถึงกับเป็นลมไปนั้น ก็เป็นเพราะว่าเธอได้รับการ์ดเชิญไปร่วมงานแต่งค่ะ แต่จะเป็นงานแต่งของใครนั้น ทางทีวีบันเทิงสบายอุราจะนำมาเสนอในลำดับต่อไปนะคะ
ตายสะใจเหลือเกินค่ะคุณแม่ขาสะใจเหลือเกินค่ะ
อ๋อ ข่าวนี้เอง แม่ก็ไปในงานด้วยนะเห็นคุณหญิงกรุณาก็มาเล่าให้ฟังเหมือนกันแต่ไม่คิดว่าทีวีเนี่ยจะนำมาเป็นข่าว
ดีชะ สาแก่ใจหนูกันนัก ไม่เป็นข่าวแบบนี้ มันจะได้พังไงคะคุณแม่ ชาวบ้านน่ะเขาจะได้รู้ว่ามันน่ะพะเยอมารักกับลูกชายคุณหญิงผู้สูงศักดิ์และมันก็ต้องอกหักเนื่องจากว่ามันไม่คู่ควรกับฝ่ายชาย <laughs> หนูกันมีความสุขที่สุดเลยค่ะคุณแม่ค่ะหนูกันมีความสุขจริงๆค่ะ
มีโทรศัพท์มาหาคุณหนูกันค่ะ
ใครโทรมา
บอกว่าเป็นนักข่าวหนังสือพิมพ์ค่ะ
อืมๆทางนั้นส่งมา
ค่ะค่ะนี่ค่ะ
ฮัลโหล สิริกัลยาพูดค่ะ เอ่อจากไหนคะ อ๋อค่ะไงคะ อืมจะขอสัมภาษณ์เรื่องอะไรนะคะ ทานตะวันจันทรา ทำไมเหรอคะ อ๋อข่าวนั้นเอง อืมค่ะ จะมาสัมภาษณ์ที่บ้านหรือว่าจะให้ไปที่โรงพิมพ์คะ แต่มาที่บ้านดีกว่านะคะ หนูกันจะได้ทำอาหารเลี้ยงด้วยค่ะ <laughs> อ๋อค่ะจะมากันกี่คนก็ได้ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ เอาไปเก็บได้
ค่ะ
นักข่าวจะมาสัมภาษณ์หนูกันค่ะ
เรื่องแม่นักร้องนั่นน่ะเหรอลูก
ค่ะคุณแม่ มันกลายเป็นข่าวดังไปแล้วนะคะเพราะทีวีเอาไปเล่นก่อน หนังสือพิมพ์ก็เลยตามข่าวคราวนี้แหละค่ะคงได้ดังระเบิด
ใครจะดังล่ะลูก
ก็ทุกคนแหละค่ะคุณแม่คนที่เกี่ยวข้องจะต้องดังทุกคน แต่จะดังคนละแบบนะคะ
เอ๊ะ ดังกันคนละแบบจะดังยังไง
สำหรับหนูกันนะคะคุณแม่ พรุ่งนี้หนูกันจะให้ข่าว ข่าวที่หนูกันจะกลายเป็นนางเอกและนางตะวันจะต้องกลายเป็นนางปีศาจ
หนูกัน ถ้าให้ข่าวผิดพลาดนะเขาฟ้องเราได้นะลูก
เชื่อฝีปากหนูกันเถอะค่ะคุณแม่ หนูกันจะพูด พูดอย่างชนิดที่ว่า มันจะหาช่องมากล่าวหาหนูกันไม่ได้เลย แล้วคุณแม่ก็ดูข่าวก็แล้วกัน
คุณแม่ไม่น่าทำแบบนี้เลย คุณแม่ใจร้าย
ยายแก้ว นี่แกกล้าว่าแม่ของตัวเองใช่เหรอฮะ
ตายแล้ว นี่คุณหญิงท่านโกรธเอามากๆที่คุณแก้วลุกขึ้นต่อว่าท่าน หลังจากที่ข่าวบันเทิงออกข่าวเรื่องหนูตะวันเป็นลมเพราะเห็นการ์ดแต่งงานโธ่จะเกิดเรื่องอะไรหรือเปล่านะเนี่ย ด็อกเตอร์ก็ยังไม่กลับมาจากมหาวิทยาลัยซะด้วย
คุณแม่ คุณแม่ก็บังคับให้พี่ปราดแต่งงานกับคนที่คุณแม่ต้องการแล้ว คุณแม่ยังจะทำร้ายจิตใจของตะวัน ด้วยการเอาการ์ดไปแจกเขาถึงมหาวิทยาลัย เขากำลังจะเข้ารับปริญญา ตะวันเขาสะเทือนใจจนเป็นลม แล้วก็กลายเป็นข่าว ตะวันเขาเสียหายนะคะคุณแม่
ก็ช่างมันสิฉันไม่แคร์นี่
คุณแม่ใจร้าย
ยายแก้วนี่นะ
ตายแล้ว อกนางพลอยจะแตกคุณหญิงตบหน้าคุณแก้ว
คุณแม่ คุณแม่ตบแก้ว
ฉันไม่เคยทำกับลูกแบบนี้นะ แต่กับลูกอย่างแกนะยายแก้ว แกเห็นคนอื่นดีกว่าแม่ แกสมควรจะโดนซะบ้าง
คุณแม่
คุณแก้วคะคุณแก้วคุณหญิงขาคุณแก้ว
ช่างมัน ปล่อยเขาไปแม่พลอย ให้เขาไปสงบสติอารมณ์ให้เขาได้คิดว่าเขาได้ทำอะไรลงไปบ้าง
คุณหญิงขาคุณหญิงไม่เคยตบตีคุณแก้วมาก่อนเลยนะคะเนี่ยไม่รู้เธอจะเสียใจสักขนาดไหน
แล้วที่ลูกทำให้แม่เสียใจแล้วแม่พลอย ฉันปล่อยยายแก้วมานานแล้วนะ นานจนลูกสาวคนนี้นิสัยเสียไปแล้ว ต่อไปเนี้ย ฉันจะต้องเลี้ยงด้วยระบบไม้เรียวซะบ้างล่ะ
โธ่คุณหญิงขาอย่าเลยค่ะ
หล่อนนั่นแหละอย่ามายุ่งกับเรื่องของฉันนะแม่พลอย
เออเออ ค่ะคุณหญิง
แต่ปราดอีกคนนึง ป่านนี้ยังไม่กลับ งานมหาวิทยาลัยอ่ะก็เลิกตั้งแต่ทุ่มกว่าๆแล้วยังไม่กลับบ้านไม่รู้ไปทะเลถลายที่ไหนก็ไม่รู้
ฮัลโหล
จันเหรอ
เฮ้ย ยีแก้ว นั่นเสียงเธอใช่หรือเปล่า
จัน
แก้วเธอเป็นอะไรอ่ะทำไมเสียงอู้อี้แบบนี้น่ะ
ฉันทะเลาะกับคุณแม่
อ้าว เรื่องเรื่องตะวันเหรอ
ใช่ เห็นข่าวทีวีไหม
เห็นสิ เห็นเต็มสองตาเลยนี่ดีนะที่ยายตะวันนอนร้องไห้อยู่ในห้องอ่ะ ฉันนอนดูทีวีอยู่คนเดียว นี่ถ้ายายตะวันเห็นข่าวซ้ำเข้าไปอีก คงร้องไห้จนถึงเช้าแน่
ฉันตอบว่าคุณแม่ ท่านก็เลยตบหน้าฉัน
เฮ้ยนี่ขนาดถึงตบหน้าเชียวเหรอ โธ่ยายแก้ว
ฉันสงสารตะวัน สงสารพี่ปราด
แล้วไม่สงสารตัวเอง โธ่ โดนตบหน้าเพราะพวกฉันแท้ๆ
ช่างเถอะ ฉันถือว่าฉันน่ะทำถูกต้องแล้ว ฉันยึดถือเรื่องความถูกต้องเป็นหลัก ฉันน่ะเหมือนคุณพ่อ แต่พี่ปราดสิ ถูกคุณแม่ควบคุมจนอ่อนแอไม่เป็นท่า
เฮ้ย ยายตะวันก็เหมือนกัน แข็งจนเกินเหตุ เห็นว่ายุให้ด็อกเตอร์ทำตามความต้องการของคุณแม่ด้วย
จริงเหรอ
ก็ จริงสิ ฉันจะเล่าให้ฟัง วันนั้นนะนะ วันที่กลับมาจากไปกับด็อกเตอร์ นี่รู้มะ พอกลับมาถึงคอนโด ยายตะวันก็ปล่อยโฮ เหมือนกับว่าได้กลั้นมันเอาไว้ตลอดเวลา พอถึงบ้านก็ระเบิดน้ำตาออกมาเลยอ่ะ ฉันเนี่ยสงสารจนจับใจ แต่ก็ไม่รู้จะช่วยยังไงอ่ะ ยังยุให้ตะวันบอกให้ด็อกเตอร์อย่ายอมแต่งงานกับยายสิริกัลยา แต่ตะวันเขาบอกว่าเขาทำไม่ได้ เขาไม่ต้องการให้ด็อกเตอร์กลายเป็นลูกอกตัญญู
โธ่ตะวัน ดูสิ ตะวันน่ะแสนดีออกอย่างเนี้ย คุณแม่ยังเกลียดได้ลงคอ จัน ฉันอยากช่วยตะวันแต่ไม่รู้จะทำยังไง ฉันไม่รู้จะทำยังไงแล้วนะจัน
โอ้ยใครมาหาวะเฮ้ยไม่น่าจะใช่ด็อกเตอร์นะ
อ๋อนี่บ้านด็อกเตอร์ใช่ไหมครับ
อ๋อครับครับนี่บ้านด็อกเตอร์ปราดครับผม แต่ด็อกเตอร์ยังไม่กลับเข้าบ้านนะครับ
เออคืออย่างนี้นะเออผมเป็นเพื่อนกับด็อกเตอร์สอนอยู่มหาวิทยาลัยเดียวกันน่ะเออคือตอนนี้เขานอนอยู่ตอนท้ายรถของผมนะ
อ้าว ด็อกเตอร์เอารถไปที่ไหนครับเนี่ย
เขาเมามากครับผมเลยให้เอาจอดไว้ที่โรงแรมแล้วก็เอากุญแจรถกลับมา คุณไปเอาคืนได้พรุ่งนี้เลยนะฮะส่วนด็อกเตอร์เนี่ยผมขับรถมาส่งเขาเพราะไม่กล้าให้ขับรถกลับเองเมามากเลยอ่ะมาดูสิคุณ
อ่าครับครับเดี๋ยวผมเลื่อนประตูก่อนครับ เออเออผมว่า เอารถเข้ามาจอดหน้าตึกก่อนดีไหมครับ
ดีเหมือนกันครับจะได้พาตัวเขาเข้าบ้านได้สะดวกหน่อย
อ่างั้นเชิญเลยครับผม
อืมอ่ะ
เออเมาเหล้าเหรอเนี่ย เฮ้ยเพิ่งเคยเห็นด็อกเตอร์เมาแฮะ เอ้ยเอ้ยเมาเพราะอะไรวะ คงต้องวิ่งไปดูละ
อ่ะนี่ไงคุณนอนฟุบอยู่นั่นน่ะ
ฮะ อ่ะครับผมเดี๋ยวผมจะประคองออกมานะครับ อึ๊บอึ๊บไอ้อืม กินเหล้าเหม็นหึงเชียว
เขาดื่มมากอ่ะปกติไม่เคยเห็นดื่มแต่วันนี้ไม่รู้นึกยังไงชวนเพื่อนอาจารย์ออกมาดื่มแล้วก็ดื่มหนักจากคนเดียวไม่พูดไม่จา
เอ้ยอึ๊บ เอ้ย เอ้ย
ผมว่าเหมือนจะมีอะไรในใจนะ
อ๋อ มีแน่ครับอาจารย์ แต่เออผมจะพูดไปมันก็ไม่ดีเรื่องของเจ้านายนะครับ
อืมเข้าใจเข้าใจเอาละ อ่ะคุณพาด็อกเตอร์กลับบ้านเถอะนะ
อ่ะ
อ่ะผมจะกลับแล้วนะ
อ่ะอ้าวตายละเออผมเลื่อนประตูปิดแล้วอ่ะ
อืม แล้วก็ล็อกกุญแจหรือเปล่าอ่ะ
อ๋อยังครับ
อ่ะงั้นไม่เป็นไรผมจะเลื่อนมานี่เออแล้วคุณจะลืมไปล็อกประตูด้วยเดี๋ยวขโมยรู้แกจะเข้ามาขโมยเอานะ
อ๋อ ครับผม <laughs> ครับ
เออผมไปนะ
ตะวัน
เออเออผมเพชรครับด็อกเตอร์
นั่นเสียงคุณเหรอตะวัน
เออว้ายเออตะวันเสียงไม่ทุเรศขนาดนี้หรอกครับด็อกเตอร์
ผมขอโทษนะผมเสียใจตะวัน ผมรักคุณ
เออเออเอ้ยมาพูดอะไรตอนนี้ครับด็อกเตอร์เออไปเข้าเถอะครับไปเข้าบ้านเถอะครับ
อ้าวนั่นด็อกเตอร์เหรอเจ้าเพชร
อ๋อเจ้าแม่
แกเป็นอะไรอ่ะทำไมต้องประคองแบบนั้น
ก็เมา
ตายแล้วด็อกเตอร์เมา
อ๋อใช่แม่ด็อกเตอร์เมา
พี่โทพี่ถังเอ้ยอะไรกันนักกันหนา
เอ้ย
เมื่อตอนหัวค่ำคุณแก้วก็ทะเลาะกับคุณแม่จนโดนคุณหญิงท่านตบหน้ามาตอนดึกด็อกเตอร์ก็เมากลับมาและนี่คุณหญิงท่านมาเห็น
จะตีสองแล้วคงหลับไม่ตื่นมาแล้วล่ะ
เฮ้ย อะไรกันนักกันหนาเนาะ
ความรักไม่สมหวังไงเจ้าแม่ ด็อกเตอร์ก็อกหักเป็นเหมือนกันนะ
เมาเพราะอกหักเหรอเนี่ย
ก็คงแง่ละแม่ ไม่หักก็คงไม่เมาจริงไหมครับด็อกเตอร์
ตะวัน
โอ้ยโอ้ยพร่ำพอดแต่ตะวันจันทราอยู่นั่นแหละไป ขึ้นไปนอนนะครับด็อกเตอร์
โอ้โห หมดสภาพเลยพี่ชายแก้ว
โอ้ย
พี่ปราดคะ พี่ปราด
ใครอ่ะ
แก้วเองค่ะ
โอ้ย นี่ห้องพี่เนี่ย
ค่ะแก้วเข้ามาดูพี่ปราดว่าเป็นยังไงบ้าง
โอ้ โห
เมื่อคืนนายเพชรบอกว่าพี่เมากลับมาตอนตีสอง
พี่เมา
ค่ะเมา
จริงสินะ พี่ไปกินกับเพื่อนเออโอ้ยปวดหัวตึ๊บเลย
หูยก็น่าปวดแล้วค่ะปกติพี่ไม่ดื่มนี่คะ
คุณแม่ล่ะ
ออกไปงานของท่านตั้งแต่เช้าแล้วค่ะ
นี่กี่โมงแล้ว
สี่โมงเช้า
โอ้พี่ต้องไปมหาวิทยาลัยอ่ะ
อยู่สักวันเถอะค่ะสภาพยังไม่ฟื้นแบบเนี้ยขืนหอบสังขารที่ดูทรุดโทรมผิดหูผิดตาไปมหาลัยอ่ะนักศึกษาคงได้ไปเมาส์กันสนุกปาก
เออพี่
ไปดื่มทำไมคะเหล้าอ่ะน่าจะทำอย่างอื่นที่มันเข้าท่ากว่าเช่นไม่ยอมตามใจคุณแม่ ยกเลิกงานแต่งซะ
รัก ก็รีบรัก อย่ามัวแต่ชักแต่ช้า จะรัก ก็เข้ามาจะมัวสบตาและฉันอยู่ทำไมอย่ามัวสบตาและฉันอยู่ไกลๆ
ท่านผู้ฟังที่รัก จะรักก็รีบรัก จะบทประพันธ์ของมุทิตา ใจทิพย์แดงมงคล
เป็นหน้าต่าง
จัดทำเป็นบทละครวิทยุ
ปิ้นปังคราใด
จากการแสดงของคณะเกศทิพย์
ใจด้วยตา
รัฐยาให้เพลงและเสียงประกอบ
มากกว่าปี
ผิวเผือกแห่งรุ่งสยามบันทึกเสียง
ดีแต่
กัลยาธนพงศ์ควบคุมการแสดง
พอ
รุ่งสยามดำเนินงาน
ก็จะเงอะ
ได้ผ่านท่านผู้ฟังไปแล้วสำหรับวันนี้
น้องไหนทำหลอกหน้า
ขอเชิญท่านติดตาม จะรัก
อย่างนี้
ก็รีบรัก
ปีแล้ว
ในตอนต่อไป
ถ้ารู้ไม่กล้าก็อย่ามา
ซึ่งคณะเกศทิพย์ จะได้เสนอเพื่อความบันเทิงแก่ท่านเป็นประจำ
จะรัก
ในเวลาและทางสถานีเดียวกันนี้
ก็รีบรัก อย่ามัวแต่ชักแต่ช้า
ก่อนจากกัน ขอให้ผู้ฟังทุกท่านจงโชคดี
จะรัก
มีความสุข
ก็เข้ามา
สวัสดีครับ